เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 18 มกราคม 2567 เวลา 10:30 น.ณ วัดโรงช้าง หมู่ 2 ตำบลสวนแตง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี นางพงษ์สวัสดิ์ นีลโยธิน ปลัดกระทรวงยุติธรรม ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ การให้ความช่วยเหลือเยียวยา ประชาชนผู้เสียหายจากเหตุโรงงานพลุระเบิด ซึ่งเบื้องต้นพบว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวน 23 ราย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี รวมลงพื้นที่ โดยปลัดกระทรวงยุติธรรมได้แสดงความห่วงใยกับครอบครัวผู้เสียชีวิต พร้อมทั้งได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมเร่งให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายในทุกมิติ ทั้งการให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย การสนับสนุนนักจิตวิทยา และนักสังคมสงเคราะห์ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมในพื้นที่ เพื่อช่วยเหลือเยียวยาทางด้านจิตใจ การสนับสนุนการพิสูจน์อัตลักษณ์ผู้เสียชีวิต โดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของผู้ประสบภัยที่เป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาที่อยู่ระหว่างการบังคับคดี เพื่อให้เจ้าหนี้งดการบังคับคดีไว้ก่อน โดยสำนักงานบังคับคดีจังหวัดสุพรรณบุรี ตลอดจนการสนับสนุนอาหารและเครื่องดื่มให้แก่ผู้ประสบภัยจากส่วนราชการในสังกัดกระทรวงยุติธรรมในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี